ล็อกแล้วครับ อ่า ล็อกละ อันนี้คือล็อกลูกแล้วครับ ตรงอย่างเดียว สามหกศูนย์เหมือนกันแต่เท่คนละแบบเลย
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ มาอยู่กันต่อครับกับทีมงานจิตกระจรชัย กับสนสามหกนะครับ นี่คือหน้างานที่เทกองสต็อกดินครับ ของผู้รับเหมา นี่ก็คือหนึ่งในทีมงาน เหมือนกัน นี่เขาจะวนรถครับ วนรถกลับ เอาอย่าบอกนะว่ายังไม่เท อ๋อ เขาเทตัวแม่ก่อนครับ ต้องมีสูตรนะ เทตัวแม่ก่อน เนี่ย เดี๋ยวต้องถามก่อน ต้องถามสนก่อนว่าทำไมต้องเทตัวแม่ก่อนนะครับ เหมือนสนจะไปปลดลูกแล้วเหมือนกัน นี่ก็ เป็นรถหนึ่งในทีมงานกิจจรชัยครับเป็นรถของบ้านใหญ่เลยครับเขาเรียกบ้านใหญ่บ้านเล็กนะของสนนี่จะเป็นบ้านเล็ก ของนี่ก็คือบ้านใหญ่ก็คือมีรถอยู่เยอะมากยี่สิบกว่าพ่วงบ้านใหญ่ มาแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นไปสัมภาษณ์ ขึ้นไปสัมภาษณ์สนว่าทำไมถึงเทตัว ตัวแม่ก่อน ลดน้ำหนักเวลาออกตัวหรือเปล่า อุ้ยเอียงเอียง เอียง เอียงครับ ครับจะเลี้ยวออก โอ้ ทีนี้สนก็จะเข้ามา รถพวกนี้เขาเอาไปใช้วิ่งหน้างานครับ ทอยวิ่ง นี่คือรถสต็อก คันเมื่อกี้คือวิ่งหน้างาน มาแล้วพระเอกของเรา เทกองสต็อกครับ พอตัดออกมาเป็นแม่เดี่ยวแล้วเนี่ยหล่อมากเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในบ่อด้วย ในบ่อดิน เตะก้อนหิน เกือบล้ม มา ขนาดรถ ไป สุดยอดครับ ยกล้อด้วยครับ นิดนึง โอ้ยกขึ้นนิดเดียว เดี๋ยวเราจะไปถามสนว่าทำไมต้องเทตัวแม่ก่อน เพราะว่า เราไม่เคยขับรถพ่วงไง เราจะไม่รู้ ปกติเห็นเขาเทตัวลูกก่อน แต่ผมจะลองคำนวณในใจนะว่าทำไมต้องเทตัวแม่ก่อน เพราะว่าเขาจะเทตัวแม่ก่อน เพื่อที่จะรอเวลาให้รถแมคโครคันนี้โกย แล้วคันนี้ก็จะถอยไปเสียเวลาตรงเสียบสาย คันนี้ก็จะโกยเกือบเสร็จพอดี พอ เอาตัวลูกเดินมา ตัวนี้ก็จะโกยเสร็จก็จะได้เข้าเทพอดี อันนี้ผมคิดถูกไหม เดี๋ยวจะลองดูครับ จะลองคำนวณดูว่ามันจะใช่ไหม ที่เราคำนวณถามสนดู ทำไมเขาต้องเทตัวแม่ก่อน มันเป็นสูตรหรือว่ายังไง ผู้ใช้เวลาพอสมควรนะ โกยลงครับ มันติดหลังกระบะ คือถ้า หน้างานเขาก็อยากจะให้ลงทุกเม็ดอ่ะ เพราะถ้าติดไปมันก็ไม่คุ้มเนาะ ดินมันแพงมาก จอดก่อน โอ้ยกดำขึ้นแล้วรถคันใหญ่มากเลย โอ้โหยังมีดินติดอยู่เลย ถอยครับ เพื่อจะกระแทกออก อีกสักที โอ้เหลือเยอะอยู่นะสน มันหนักรถหรือเปล่าน่ะ เหลือเยอะอยู่ อ๋อคันนี้ก็จะถอยไป ตักดินขึ้นรถเลย มา อ๋ออันนี้คือรถที่เขาใช้ถอยที่หน้างาน อ๋อ สนทำไมถอยอ๋อ ถอยเข้ามาเอาลูกคันนี้ออก อืมมาดึงลูกคันนี้ออกครับ นี่ อันนี้คือคนขับ รถของสนนะครับคัน คันก่อนคันที่สอง อันนี้เราจะลากไปไว้ตรงไหนอ่ะ ดินเหลือเยอะเลย เออ เป็นมุ้งขีเลยอ่ะ อ๋อตรงนั้นเป็นสวิตช์ปล่อยลม เป็นสวิตช์ปล่อยลมอะตรงนั้น อาสาอาสาลากไปเก็บให้ อ๋อ อย่าบอกนะว่ายังไม่เท นี่ครับเขาใช้รถเนี่ยครับทอยเข้าไป เทตามหน้างานนู้น หรือว่าจะออกไปเทฝั่งนู้นที่สนบอกฝั่งทางนู้นเป็นหมู่บ้านจัดสรรทั้งสองฝั่ง ใส่ไม่เยอะครับ ยางทำไมเป็นสีม่วงงั้นน่ะยางใหม่แล้ว หรือผมตาบอดสีไปแล้วตอนนี้ โอ้ยตาลาย ออกมายืนอยู่ตรงสว่างอย่างเงี้ย หน้ามืด สนทำไมเอาหน้ารถไปจ่อเขาไว้อย่างนั้นนะ ขนาดที่จะชี้ว่าเร็วแล้วนะ อืมตัวลูกยังไม่เทครับคันนี้ มา อุ้ยเสียงทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ แฮตทริกเลย มาทีเดียว ได้เทสองลูก คันนั้นพังครับ คันของสนคันก่อนพัง เนี่ยคันคันก่อนของสนนี่คือคันนี้ครับที่เรามารีวิวปีนั้น เกียร์มีปัญหามีเสียงมันแตก น่าจะเป็นเกียร์แตก เดี๋ยวเราจะไปถามสนดูนะว่า โอ้ ต้องเทให้เขาครับเพราะว่าเกียร์เขาแตก รถพ่วงเนี่ยขนาดใหม่ๆก็ยังพังนะครับรถคันนั้นแค่ปีเดียวเอง เพราะว่ามันทำงานหนักมากครับ มันก็เลยมีปัญหา ไปถามเขาก่อนว่ามันจะวิ่งกลับได้หรือเปล่า เขาจะวิ่งกลับได้ไหม เขาจะดึงเขาจะดึงเอาไว้แล้วให้คันนี้ไปเสียบ มันวิ่งกลับได้ไหม วิ่งกลับได้อยู่เนาะ ค่อยๆไปเกียร์ไหนอะ เวลาเข้าเกียร์แล้วมันจะกัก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 เลยเกียร์บินเนาะน่าจะเป็นเกียร์บิน ฝาท้ายไม่งับงับอยู่อันเดียว นี่แหละทำไมคนทางเนี้ยเขาจึงรู้ว่าอู่ไหนต่อรถได้ดีไม่ดีเพราะเขาใช้แค่ปีเดียวเขาก็รู้ผลแล้วครับทางเนี้ย เขาใช้แค่เนี้ยเขารู้ผลเลย มันดังตอนที่เราเข้าเทใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะ เทดินออกให้เลย ข้างในข้างในบานเลยดินอ่ะ ต้องตีฝาท้ายแล้วแหละ ดูเลยเป็นมุ้งจีเลยอ่ะ
ไปไปไป อยู่นี่ว่า
ต้องต้องไปให้เขาเกาให้ใหม่เขาเขาจะมองเห็นหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาดินแห้งใส่ดิ
อ่า
เออใส่ดินแห้งใส่มันกระลง
เออใส่เอาดินแห้งตักใส่เดี๋ยวก็ลง แต่สังเกตว่าเปียกเฉพาะดินสนคันนี้แหละ <laughs>
เดี๋ยวก็ดึงนั้นเอาลงเดี๋ยวดินแห้งเลย ให้ลง
ตักดินแห้งใส่ให้ดินแห้งมันทับลงมา โอ้โห เสียงฝาท้ายปึกๆเลยอะ ทีนี้เราก็จะลากกลับสำนักเลย
ไปตัวเดียวเลย เอาลูกมานี่เลย
อ๋อเอาลูกไว้นี่ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่ามันมีเสียงอะไร รถมีปัญหาตลอดนะครับหน้างาน หรือว่าที่ที่หรือว่าบ่อดินแก้ปัญหาเอาแต่ละคน เอาไม่ไป เบรกหรือเปล่า เอา อ๋อลม เสียงอะไรวะ อืมไม่ไปเลยทุกคน ไม่มีแรงเลย ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่เคยเห็นอาการนี้นะ โอ้โหมารอกันเต็มเลย ข้างนอกก็มีคันหนึ่ง นี่คันหนึ่ง ไม่รู้อาการเหมือนกันมันเข้าเกียร์ไม่ได้หรืออะไร ล็อกแล้วครับ อ่า ล็อกละ อันนี้คือล็อกลูกแล้วครับ ตรงอย่างเดียว สามหกศูนย์เหมือนกันแต่เท่คนละแบบเลย ดูคันนั้นกับคันนี้ดิ แค่แปลงหน้าเฉยๆนะ เท่มากเลยท่าเนี้ย สนถอยก่อนสน มันยังไม่หมด แสดงว่าดินเปียกมากเลยอ่ะ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเขาเดินมาละ ดินเปียกครับรถคันนี้ดินเปียก เปียกทั้งแม่ทั้งลูกเลยอ่ะ ดูดิเกาออกได้หกล้อคันหนึ่งเลย <laughs> โอ้โหมาแล้วสามพ่วงครับมารอ รอสามพ่วงอ่ะ คุณคิดว่า คนขับเที่ยวหนึ่งได้วันเท่าไหร่อ่ะ ผมให้ทาย คุณคิดว่าได้วันเท่าไหร่ ผมเพิ่งสังเกตนะว่ารถสนคันที่สองก็ยังเป็นหน้าเดิมอยู่ เนี่ยมาเป็นคันนี้เลยหน้าแปลงโคตรเท่เลย ไปเลยไหม ไปไปจอย ไป ขึ้นเลย ไปเลยไหมสน คนหายไปไหนอ่ะ เอ้า อ๋อไปนู่นซะละ ไปเลยไหมไป คันนั้นมันไปไม่ได้เลยอ่ะ มันเหมือนมันเหมือนเบรกติดอ่ะ มันมันมันเหมือนรถเบรกติดต้องกระชากออกดังปึ้งเลยอ่ะไปฟังเสียงดูดิ ต้องกระชากออกเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นอาการนี้ หนักอยู่นะ